คิดเช่นง่วนเชียง สวัสดีค่ะ น้ำมันที่ใช้ไปแล้วหนึ่งครั้ง จะมีเศษอาหารที่ตกตะกอนอยู่ และสีของน้ำมันจะคล้ำขึ้น ถ้าจะนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งเนี่ย จะมีวิธีไหนที่สามารถทำได้บ้าง วันนี้เรามีเคล็ดลับที่ไม่ลับมาบอกให้ทุกคนรู้กัน สิ่งที่เราจะต้องใช้คือ แป้งสาลีนำแป้งสาลีมาผสมกับน้ำเปล่า คนให้แป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะไม่ให้แป้งข้นเกินไปนะคะ เสร็จแล้วนำน้ำมันที่ใช้แล้วเนี่ยตั้งไฟให้ร้อน แล้วก็เทแป้งที่ผสมไว้ลงไปให้หมดเลย แป้งมันก็จะฟูขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็คนแป้งให้ทั่วกระทะนะคะ จะเห็นได้ว่ามีเศษอาหารติดมากับแป้งที่เราลงไปทอดด้วย ทอดไปสักพัก แล้วก็ตักแป้งออก เอาน้ำมันไปกรองเอาเศษออกอีกรอบนึง เท่านี้ก็จะได้น้ำมันที่ใสขึ้นและใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่แนะนำว่าให้ใช้ได้แค่อีก หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น ถ้าใช้ซ้ำมากกว่านี้เนี่ยจะส่งผลเสียให้กับร่างกายนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูข้าวผัดชะอมปลาทู ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ลงไป เอาปลาทูลงไปทอดให้สุก ตักใส่จาน นำปลาทูเนี่ยไปแกะเนื้อพักเอาไว้นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะใหม่อีกรอบ
Okay.
รอบนี้ใส่น้ำมันใหม่นะจ๊ะ ใส่กระเทียม พริก ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ข้าวหอมมะลิหุงสุก ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมตราง่วนเชียง ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียว สูตรเดิม เพิ่มคุณค่าด้วยเกลือหิมาลัยบริสุทธิ์ น้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากัน ใส่ชะอมและเนื้อปลาทู ผัดให้ชะอมสุก กระดกกระทะโชว์สักรอบสิ โจ๊ะ โจ๊ะ เสร็จแล้วเทใส่จาน กินได้แล้วจ้า
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย.